ที่นี่บ้านหนองหัวลิงในหมู่สามตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ
และนี่นะคะก็คือสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ที่ตั้งอยู่บ้านหนองหัวลิงนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวเยอะแยะมากมายนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆได้มาชมมาศึกษาว่าต้นนี้มันคืออะไรหรือว่าอะไรที่ไม่รู้จักเราก็สามารถมาถามวิทยากรที่นี่ได้นะคะ
นอกจากการปลูกผักแล้วนะคะ เราก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ใครชอบถ่ายรูป แนะนำค่ะ ค่ะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะมีที่นี่ค่ะสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็มีสวนทองมนอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะมีบ้านต้นไม้เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูป ใครชอบแบบเซลฟี่ก็มาได้ เพราะว่ามันจะร่มรื่นแล้วก็จะมีแบบเป็นบ้านต้นไม้ ต้นไม้จะเยอะมาก ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวตามที่เราแนะนำไปนะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะมาชมสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละหมู่บ้านที่เราแนะนำไปนะคะ หรือว่าจะมาแบบว่าเรียนรู้วัฒนธรรมของหมู่บ้านไทยพวนเราก็มากันได้นะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ